สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขานะครับ มื้อนี้อีสานลานดินออกมานาครับ เลือกนกเพนียดมานำ บักลิ้วดังเลินนะครับ ชื่อมันบักลิ้วดังเลิน นกใหม่ครับ ผมก็ยังมาฝึกเที่ยวที่สองครับ เที่ยวแรกออกมาก็ได้นกตัวหนึ่งนะครับ คาแต่หิวข้าวหลายบ่ได้คลิปซ้ำ เอามาใส่ไว้คราวเดียว คิดว่านกป่านกบ้านเจ้าของสิบ่ขันนะครับ ออกมาอันตะแหมบไปเลียดอยู่เพนียด <laughs> เอาละครับ เอา ผมใส่ไว้ต้นทางหลังครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับผม ไป บักริวดังเลินทำได้แล้ว ขันสามคว่ำคู่สามเทีย จัดแต้มที่สอง โอ้ ดีใจครับ ดีใจนก ดีใจ ดีใจ เอาละครับ อาจารย์ทุกท่าน เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมาอีกหน่อยนึงครับผม เบิ่งลิงเบิ่งไล่แล้วพี่น้องเนาะ ริวดังเลินครับ ชื่อม่วนม่วนดอกเล่ากันเลย มันสิเป็นโตของกรุ๊ปที่หลุดบ่วงแตงโมปะ เดี๋ยวดูรอยขาก่อนนะครับ น่าจะแม่นอยู่หน่อยอาจารย์เอ้ย ตัวหลุดบ่วงบักโม่นะครับเนาะ อึ๊บ ครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับ เบิ่งลายครับ เสียงใหญ่นะครับ สองกุก ผมว่าสิแม่นตัวนั้นล่ะ เพราะว่ามันอยู่แค่นี้นะครับ เบิ่งลายครับอาจารย์ทุกท่าน ลายนะครับเนาะ นกป่าดูง่ายครับ ตะเกียบตูดชิดเลย แทบชนกันเลยนะครับ สองกุ๊ก แม่นอีหลีนะครับ เข้าตาลอด เข้าตาโค